ลูกเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราไม่อยากให้มันเถียง ลูกกลายเป็นเด็กดื้อเมื่อเถียง แต่ทำไมเรายอมรับฟังความเห็นของลูกค้าเราได้ ฟังความเห็นของผู้อ่านเราได้ ผู้ชมเรามีคอมเมนต์ได้ เราฟังทุกคนได้หมด เราไม่เคยฟังลูกเราเลยทำไมเราทำกับสิ่งมีชีวิตที่เรารักมากที่สุด ด้วยวิธีการที่แย่ที่สุด เราอยู่ในประเทศหรืออยู่ในสังคมที่ไม่ได้สอนให้เด็กคิด หรือว่าไม่ได้อนุญาตให้เด็กคิด แท้จริงแล้วว่าเด็กต้องการเป็นอะไร หรือว่าศักยภาพสูงสุดของเด็กจริงๆอะคืออะไร เราอะออกแบบความคิดให้กับเด็กโดยความคิดของพ่อแม่ เพราะเราถูกสอนมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น ให้พ่อแม่มีความคาดหวังต่อเด็กให้เติบโตเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เมื่อเด็กไม่ได้ถูกฝึกให้คิดตั้งแต่เด็กเด็กจะมีระบบคิดได้ยังไง เด็กยังไม่ได้รับอนุญาตให้คิดเรื่องตัวเองเลยว่าตกลงอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไง ความชอบของตัวเองที่แท้จริงคืออะไร ตกลงเด็กคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งมันเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อเรียนหนังสือสอบเข้าโรงเรียนสาธิตได้กันนั้นหรือเสร็จแล้วไปเรียนมัธยมชื่อดังแล้วเข้ามหาวิทยาลัยจบมาทำงานในบริษัทที่ดีทำงานไปสามสิบปีเกษียณอายุแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดแค่นั้นหรือเราเคยตั้งคำถามเหล่านี้ในระบบการศึกษาหรือการอบรมเลี้ยงดูลูกไหมว่าตกลงเราเกิดมาทำไมเด็กแต่ละคนมีหน้าที่อะไร ความหมายของการมีชีวิตอยู่คืออะไรเราไม่เคยตั้งคำถามใหญ่ขนาดนี้กับการเลี้ยงดูลูกหลาน เราไม่เคยสอนให้เขากล้าตัดสินใจมาตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งถามว่าโตขึ้นอยากเป็นหรืออยากเป็นอะไรไม่เคยให้อำนาจในการตัดสินใจมาเลยแล้ววันดีบอกว่าช่วยตัดสินใจหน่อยสิใครจะไปตัดสินใจเป็น ฉะนั้นต้องคืนอำนาจในการตัดสินใจให้เขาไปก่อนการลองผิดไม่ใช่แปลว่าผิดลองผิดก็คือลองผิดลองถูกก็คือลองถูกแล้วเมื่อไหร่ค่อยๆกล้าตัดสินใจแล้วให้เขาทิ้งสิ่งที่ไม่ชอบไปเรื่อยๆไม่ต้องรู้ว่าชอบอะไรไม่ต้องรู้ว่าอะไรใช่ทิ้งสิ่งที่ไม่ชอบไปเรื่อยๆในที่สุดมันจะเหลือสิ่งที่ชอบเมื่อเจอสิ่งที่ชอบไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆจะเจอสิ่งที่ใช่เมื่อเจอสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่โอ้โหทีนี้เขาใส่พลังงานเต็มที่เลยเพื่อที่จะไปตามหามันนั่นคือเขาเจอธงมันเป็นกระบวนการลองผิดลองถูกก็เหมือนเราทำงานในชีวิตอะ เราผ่านชีวิตหน้าที่การงานกันมาหมดทุกคนเรารู้ได้ไงว่าอะไรชอบอะไรใช่เรายังไม่รู้เลยเราก็ลองผิดลองถูกแล้วครั้งหนึ่งสิ่งที่มันเคยถูกวันนี้ก็อาจจะไม่ถูกแล้วก็ได้ก็ต้องลองกันใหม่เราก็ผ่านกระบวนการเดียวกับลูกเรานั่นแหละ ถ้าเรายังสามารถหาเจอหรือดำรงตนอยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้ทำไมเด็กซึ่งอ่อนเยาว์กว่าเรามีการปรับตัวที่ง่ายกว่าเราจะดำรงตนอยู่ไม่ได้ทำไมจะหาไม่เจอ พ่อแม่ต้องเริ่มลงมือตั้งแต่วันนี้อย่าผลักภาระออกไปสู่อนาคตเราจะรู้ได้ไงว่าความผิดพลาดวันนี้ไม่เป็นบทเรียนที่เขาประสบความสำเร็จในอนาคตหรือว่าเขาไปต่อได้ถามจริงบทเรียนที่ดีที่สุดเราได้ตอนสำเร็จนะไม่ใช่หรอกเราได้ตอนเราพลาดหลายเรื่องในชีวิตปัญญาสูงสุดของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ตอนมีความสุขปัญญาสูงสุดมันเกิดตอนคุณมีความทุกข์ที่สุดในชีวิตบทเรียนที่สำคัญที่สุดคือตอนเรายากลำบากต่างหากเมื่อเรามีความยากลำบากเราผิดพลาดเราล้มเหลวเราเยียวยาตัวเองแล้วลุกขึ้นมายืนใหม่ได้เนี่ยเราจะเกิดปัญญาขั้นสูงซึ่งวิชาความรู้ต่างๆในหนังสือมันสอนเราไม่ได้แล้วถ้าเราไม่ลองให้ลูกผ่านบททดสอบทางจิตวิญญาณเหล่านี้เลยลูกจะโตขึ้นมาเป็นคนเข้มแข็งได้ไง ลูกก็เลยซึมเศร้าหดหู่กันทั้งประเทศหมด ทุกคนก็ต้องมา protect เพราะว่าเป็นโรคอยากซึมเศร้ากันหมด แต่ทำไงที่รู้สึกว่าไม่ต้องเป็นโรคอยากซึมเศร้า เป็นโรคอยากลองดีกว่า ลองดู และสังคม ระบบการศึกษา โรงเรียน พ่อแม่อย่าลงโทษลูกที่ลองผิดลองถูก ต้องให้กำลังใจลูกว่าลองผิดลองถูกได้ แล้ววันหนึ่งเขาจะเจอทางของเขา แล้วทุกครั้งที่เขาเจอผิดหรือถูก จะไม่มีใครกดด่าหรือลงโทษตัวเอง และสังคมก็ไม่ควรกดด่าลงโทษเด็กที่ลองผิดลองถูกและผิดพลาดด้วย นี่คือคุณสมบัติของมนุษย์ยุคใหม่ที่จำเป็นมากในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่คือความเป็นมนุษย์ที่แท้